สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ MT Trader Channel ครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเทรดกราฟของ nasdaq ร้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ แบบคร่าวๆวันนี้ผมที่ผมดูไว้ เป็นได้ทั้ง buy ทั้ง sell นะ ก็ถ้าเราจะ buy ก็อาจจะต้องรอให้เขา retracement กลับมาบริเวณข้างล่างนี้ก่อน แล้วเราก็ buy ขึ้นไป เพื่อที่เขาจะวิ่งไปหา I off fair value gap time frame สี่ชั่วโมง บริเวณนี้เขาอาจจะต้องเคลียร์ buy side ตรงนี้ขึ้นไปนะฮะ ก็มีโอกาสให้เราได้เทรดอยู่แต่เป็น sell ได้เหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาทำท่าทำทางไง เพราะตรงเนี้ยมันมี fair value gap แล้วก็มี volume gap นะ time frame หนึ่งชั่วโมงกับ หนึ่ง วันนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> อาจจะวิ่งมากลับมาที่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปต่อก็เป็นได้ครับ เป็นได้สองแบบนะ เดี๋ยวเราต้องดูกันไปนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะ <coughs> ผมตีไปหมดแล้วล่ะ โอเคครับ time frame สี่ชั่วโมงก็ I off เยอะอยู่นะฮะ ก็เนี่ยมี fair value gap นะครับ เนี่ยรับอยู่ สอง ตัวก็ถ้าเราจะ buy เรา buy ที่บริเวณเนี้ยได้หมดครับ แล้วก็ยังมี I off ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็รอดูครับว่าตรง high time frame key level พวกเนี้ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับกับกับของพวกนี้นะ ถ้าเขาไปได้เลยอ่ะผมรับรองว่าเขาถึงนี่แน่นอนนะครับ ถึงตรงเนี้ยนะครับ ถึงโซนเนี้ยแน่นอนแต่จะเป็นยังไงแล้วอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าโซนเนี้ยเป็นคนโซนที่ค่อนข้างต้องให้ความสำคัญนะ เพราะว่ามีทั้ง order block ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี fair value gap ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นโซนที่ทำให้ราคาสามารถดีดลงไปข้างล่างได้ เป็นโซนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เป็นอ่า fair value gap ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็โอเค time frame หนึ่งชั่วโมงครับ ก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะมีตัวนี้อยู่นะ ไอ้ fair value gap นะครับ เป็นโทนที่สำคัญเหมือนกันทำให้ราคามา rebalance ที่ตรงนี้แล้วก็ถีบราคาลงไปได้ยาวเลยนะ ก็ถ้าเขาผ่านโทนนี้ไปได้ก็เหมือนกันครับ ผ่านได้ยาวแน่นอนถึงนี่แน่นอนครับ รอดูครับนะฮะ เพราะว่าเขาก็หลุดกรอบคอนโซลในระยะสั้นของเขามาแล้วนะ expansion ออกมาแล้ว ก็จะเป็นอาการแค่ว่า retracement กลับมาแล้วก็ expansion ออกไปต่อนะครับ โอเคครับ session profile time frame สิบห้า นาทีก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโซนของเอเชียก็วิ่งเป็น feel เหมือน consolidation ครับ แล้วมีการ extension ออกมาในส่วนของลอนดอนนะ แล้วก็มีการ reversal กลับไปเลยนะฮะ กลับไปเลยนะ กลับไปเลยแล้วก็ทะลุในส่วนของ High London High Asia อะไรทะลุไปหมด แล้วทิ้ง Low London ไว้ที่เขายังไม่ได้เคลียร์ liquidity สภาพคล่องเขาทิ้งไว้งี้นะ มีโอกาสเป็นได้หลายแบบครับ ว่าเขาอาจจะโอเคลงมานี่ไหม แล้วกลับขึ้นไป มีโอกาสนะ มีโอกาสครับ เราก็ต้องรอดูนะ เพราะถ้าเราจะ buy อ่ะ มันมีโซนให้ buy แน่นอนครับเนี่ยโซนเนี้ยผมทำไปแล้ว fair value gap นะ buy ตรงนี้ครับ stop loss ประมาณนี้ แล้วก็ take profit นะฮะ เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะวิ่งไงนะ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบหกนาทีแล้วนะฮะ ก็รอดูสักครู่ เวลานิวยอร์กนะครับ นั่งรอดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาจะเอาไง time frame หนึ่งนาทีก็ประมาณนี้ครับ I off นะไม่มี fair value gap inversion fair value gap อะไรเงี้ยบริเวณนี้ ส่วนของพวก order block หรือพวก breaker block อะไรพวกนี้ผมจะไม่ได้ตีนะ เพราะว่าบางทีมันเยอะนะครับ มันมีแทบจะทุกจุดแหละ แต่ว่าตรงจุดไหนมันเป็น keyword สำคัญ ก็ต้องดูครับ <coughs> ผมรอ buy ดีกว่า วันนี้นะฮะ จากที่ดูนะ เป็นไปได้ฮะ เป็นไปได้ เพื่อนๆที่สนใจเข้ากลุ่มเทรดก็เข้าได้เลยนะ ถ้าหาลิงก์ไม่เจอหรืออะไรก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ เข้าฟรีครับกลุ่มนี้นะฮะเพื่อเป็นสังคมที่ดีในการเทรดนะครับ ก็จะมีพูดคุยกันทั้งวันนะครับ เรื่องกราฟโดยส่วนใหญ่ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ โอเคครับ น่าจะมีการ retracement กลับมานะ ก็ติด I off ของตัวนี้แหละครับ inversion fair value gap นะ โอเค โอ้ ยาวเลยนะฮะ กี่โมงฮะ โอเค มาก่อนกำหนดนะฮะ <laughs> รอ buy ได้ครับ รอ buy ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบครับ ทะลุแน่นอนครับตรงนี้ ถ้าพวกนี้รับไม่อยู่ก็ทะลุแน่นอนครับ แล้วก็จะมี fair value gap time frame สิบห้า นาทีตัวนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะรับราคายังไงนะโอเคฮะ ค่อนข้างอยู่นะ ตัวนี้มันมันมีหลายตัว มันมีนี่ด้วย มันมี fair value gap time frame หนึ่งชั่วโมงด้วย แต่อ่าถ้าเราเข้าบริเวณนี้ก็ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราดูนะ เพราะตอนนี้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง เขามีการทิ้งราคาลงมาแรง แล้วก็สร้างแท่ง imbalance ไว้นะครับ เนี่ยแท่งเบ้อเร่อเลยนะครับ มันก็จะเกิด fair value gap ตรงนี้นะ บริเวณนี้มี fair value gap น่าจะแน่นอนนะ แล้วก็พอเขาสร้าง fair value gap ไว้เนี่ย มันก็จะทำให้โอกาสที่เขาอยากจะลงอ่ะ มันก็มีอยู่ครับ เพราะว่าเป็นการลงที่แข็งแรงนะ เป็นได้ทั้ง buy ทั้ง sell เขาอย่างที่ผมบอกนะ วันนี้ถ้าเราจะมองว่าตรงนี้เป็นการ market structure shift ก็ได้นะครับ เป็น market structure shift แล้วก็รอวนกลับไปที่ I off เพราะ I off มีเข้าเพียบฮะวนกลับไปที่ I off ปุ๊บ แล้วก็เทรดเลยนะครับก็เป็นได้ เนี่ยเข้าบริเวณนี้ได้เลยนะ ถ้าเขาวนกลับมาแบบปิดแท่งนี้ประมาณเนี้ยแล้ววนกลับมาเนี่ยบริเวณนี้ก็น่าจะเข้าได้นะครับ ต้องรอดูว่าเขาปิดแบบไหนนะ ขอรอดูครับอีก ยี่สิบสามสิบ วิฮะ เดี๋ยวจะเข้าที่ตลาดเปิดนะฮะ ก็ขอลองดูราคากันนะครับ แต่ถ้าโหยตรงนี้มันอ่าโอเคฮะ ได้อยู่ครับ โอเคครับ มาฮะ อือหือ ยังนะครับ ยังนะครับ โอเคฮะ ผม เข้า buy นะฮะ
Order filled.
ก็ stop loss ผมอยู่ประมาณนี้ ครับ take profit ก็ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ <coughs> ก็เขาติดในส่วนของ Fair Value Gap Time Frame สิบห้า นาทีตรงนี้นะ ไปครับ ติดอย่างเห็นได้ชัดนะ แล้วก็แท่งนี้ถ้าเขาวิ่งขึ้นไปได้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอา break even มากันหน้าทุนนะ เพราะว่าตรงนี้มันมี Fair Value Gap เรายังไม่เห็นพฤติกรรมว่าเขาจะทำยังไงกับกราฟนะครับ ปิดขึ้นไม่ได้ก็สวยครับ ไปแล้วฮะ ผมว่าไปละ อันนี้ฮะกันไว้ที่แปดเหรียญนะ โอเคครับ ไปครับ คิดว่าเมื่อกี้ร้อยแปดเหรียญร้อยสิบหกเหรียญ โอเคฮะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ ตั้งไว้ก่อน ถ้าแท่งนี้เขาขึ้นไปได้อีกก็สวยฮะ นะครับ เพราะเราก็ตั้ง break even ไว้ข้างล่าง fair value gap ตัวนี้นะฮะ โอเคครับ อ่ะ ผมปิดนะ
Order filled.
โอเคครับร้อยสามสิบสามเหรียญนะ เพราะว่าผมกลัวว่าเนี่ย เห็นไหม inversion I off เต็มเลยนะฮะ กลัวว่าเขาจะไม่ผ่านนะ แล้วก็เป็นการ play safe นะ ก็ อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนิดๆนะฮะหนึ่งนิดๆเนี่ย take profit เราจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยผมเห็นว่ามี fair value เนี่ย ตัวมันเองก็มี fair value gap เหมือนกันนะฮะ นึกออกไหมครับ เนี่ย เนี่ย ตัวมันเองก็เป็น fair value gap นะ ที่ลงมาแล้วก็มี I off ตัวนี้ด้วย ตัวนี้อีก คือถ้าเป็นคนเทรดขา sell อ่ะ ก็จะเข้าท่าของ Unicorn เลยนะครับ เป็นการ Market Structure Shift ใช่ไหมครับ แล้วก็วนกลับไปที่ I off สองตัว ก็มี Inversion Fair Value Gap มี break มี breaker block ด้วยนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็โอ้โห มี สาม ตัวเลย มี Fair Value Gap ในตัวมันเองนะ ผมก็ปิดราคาไป แต่ว่ากราฟจะไปยังไงต่อก็มันเป็นเรื่องของเขาแล้วครับ เพราะว่าเราก็เทรดใน bias ของเรานะ ก็เราเทรดที่เขาย้อนราคาลงมานิดนึงเราก็ปิดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอนั่งดูไปอีกสักนิดนึงฮะ แล้วเดี๋ยวมา recap order ทีเดียวนะฮะ ก็วันนี้หนึ่งไม้ใช้เวลาเทรดประมาณ สอง นาทีนะ ไม่น่าเกินนะใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บอ่ะ สามสิบ แท่งนี้ใช่ไหมก็แท่งนี้ สอง นาทีอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ มาติดที่บริเวณนี้นะ ก็ตอนแรกมันก็วิ่งวิ่งอยู่โซนเนี้ยก็แรกให้คิดได้ติดตรงนี้นะ Take profit ผมก็คิดไว้ประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เราเปิดมืออ่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าเราเปิดมือนะฮะ โอกาสลงสูงนะฮะเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย rebalance เสร็จละนะครับ ต้องดูฮะ ต้องดูต้องดู ไอออฟมันเยอะฮะ ไอออฟมันเยอะอยู่ครับ เนี่ย ถ้าใครเข้าในท่านี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ ถ้าท่านี้ใช่ไหม ก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ จะ safe หน่อย แล้วก็ stop loss ถ้า stop loss เราไม่ห่วงเราก็ไว้ตรงนั้นนะ อ่าอยู่ตัวเนี้ยนะเดี๋ยวรอดูครับว่าถึงไหม รอดูนะครับ ว่าสำหรับคนที่เข้าท่า sell ที่ผมบอกได้ทั้ง buy ทั้ง sell ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาวิ่งเขาวิ่งเราเข้าเราท่าไหนนะนึกออกไหมฮะ เราดักไว้หมดแล้ว หมายถึงว่า เราวาง pattern สำหรับ การเทรดไว้หมดแล้วนะฮะเขาวิ่งไงเราก็เทรดแบบนั้นนะ เขาวิ่ง buy เราก็เทรด buy เขาวิ่ง sell เราก็เทรด sell ฮะวันนี้นะครับ ยกเว้นว่าวันไหนอะเรา bias เราโอเค เรามองเลยว่า buy ชัดเจนนะ แล้วเขาวิ่งไปหน้า sell นะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไป sell ตามนะ เราก็ต้องดูก่อนว่ามันสามารถ sell ได้หรือเปล่านะ เราต้องวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับว่าโอ๊ย ไม่ใช่เขาวิ่ง sell เราอยาก sell ตามเราอยากได้กำไรอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ เราต้องวิเคราะห์ไว้แล้ว ผมก็วิเคราะห์ไว้สองทางแหละครับ ว่าถ้าขึ้นไปข้างบนผมก็ sell นะครับ ถึงจุด high time frame key level ของผมอะ ส่วนข้างล่างเนี้ยก็ ผมมีมีไว้ในใจอยู่แล้วไง ก็เข้าด้วย I off ของ fair value gap time frame สิบห้า นาทีนะ จริงๆ มันมี หนึ่ง นาทีอะไรด้วยบริเวณเนี้ยมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ตีก็บริเวณเนี้ยครับ เข้าด้วย fair value gap time frame หนึ่ง นาที สิบห้า นาที แล้วมันก็อยู่ในโซน fair value gap ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงด้วยฮะ ตรงเนี้ย นะครับ ประมาณนี้ ถามว่าถึงออเดอร์เราไหม อาจจะไม่ถึงนะ อาร์ อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม มั้ง น่าจะประมาณนี้นะ เพราะ เอส แอล อยู่ประมาณหนึ่งร้อย เหรียญกำไรที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ แต่จริงๆตอนผมปิดอ่ะ ผมเห็นเลขมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วแต่มันกระตุกลงมาก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของความไว นะครับ เนี่ยฮะ มากลับมา rebalance อีกหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ ถ้าเรามองกันดีๆนะฮะเขาก็มา rebalance ที่ตรงนี้มีพวก order block นะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มี order block นะ กลับมาก็ reprice ที่ order block แล้วก็เป็นการ rebalance ที่ time frame สิบห้า นาที ก็มีโอกาสขึ้นนะแต่ถ้าเขาปิดต่ำกว่าบริเวณ fair value gap time frame สิบห้า นาทีตรงนี้ได้นะ ก็รู้เรื่องฮะ <laughs> ผมบอกเลยว่ารู้เรื่องถึงนี่แน่นอน นะครับ ถ้าปิดต่ำกว่าได้นะ <coughs> รอดูไปก่อนนะครับ โอเคครับเนี่ยไม้ sell ก็ take profit นะ นะครับในท่า sell นะ ตรงนี้ก็จะแข็งแรงมากมันเป็น เขาเรียกว่า ยูนิคอร์นนะท่าเนี้ยนะครับ ยูนิคอร์นนี่คือหมายถึงว่าเข้าปุ๊บยังไงก็บวกแบบแน่ๆนะ นึกออกไหมฮะเข้าปุ๊บเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยแข็งแรงมากโอกาสที่จะแพ้ ก็ค่อนข้างน้อยนะถ้าสมมุติเราเทรดตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบนี่คือเยอะนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเลย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเนี่ยได้แน่ๆนะถ้ายูนิคอร์นแต่ว่า ใน setup ตรงนี้นะผมก็มองท่านี้เหมือนกันนะ ผมให้ความสำคัญกับ Fair Value Gap Time Frame สิบห้า นาทีตัวนี้แล้วมันก็จะมีพวกเนี่ย Fair Value Gap Time Frame หนึ่งนาทีตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยผมไม่ได้ตีไว้เพราะมันมันเยอะแล้วมันทับกันหลายตัวนะแต่มันจะมืด นะครับแต่สุดท้ายนะอ่าลองดูครับปิดต่ำกว่าไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย เป็นการเคลียร์ สภาพคล่อง แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไปนะ มันก็คิดได้สองอย่างครับว่ากลับขึ้นไปเพื่อที่จะ กลับขึ้นไปเพื่อที่จะ rebalance ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็น fair value gap time frame หนึ่งนาทีใช่ไหม เนี่ยฮะ ก็มีการ rebalance อยู่ตรงนี้ฮะ เล่นที่มันเป็นเหมือนคอนโซลนิดๆอะไรพวกนี้ที่ fair value gap หรือ I off เยอะๆเราเล่นเราต้อง play safe เล่นระวังนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเราเล่นไม่ระวังบางทีเราจะเสียเสียโดยใช้เหตุนะแล้วก็กราฟที่มันวิ่งไปแล้วไม่ต้องไปตามมันครับ เอาที่ว่ามันวิ่งเข้าระบบเราชัวร์ที่สุดครับวิ่งไปแล้วไม่เป็นไรฮะยังไงกราฟไม่ได้วิ่งแค่วันนี้ครับวันอื่นเขาก็วิ่งอีกนะ ตรงนี้มี fair value gap นะครับตรงนี้ตรงนี้นะฮะเขาผ่านไม่ได้หรือเปล่า รอดูนะตรงนี้ fair value gap เดี๋ยวผมจะนั่งดูกราฟอีกสักห้านาทีนะแล้วเดี๋ยวก็จะ recap order นะฮะแล้วคงคลิปนี้คงพอแล้วครับเพราะว่า เทรดต้องมีวินัยครับไม้เดียว พอฮะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังตลกก็คงได้ยินอะไรนะฉายไม้เดียวหมดโต๊ะอะไรเงี้ย <laughs> ขำๆนะครับขำๆไม้เดียวพอครับวันนี้ การที่เขาถ้าเขาปิดเหนือ fair value gap ที่เขาเพิ่งสร้างในทางขาลงที่เขาสร้างได้เนี่ย ก็เป็นนิมิตหมายที่เขาอาจจะขึ้นไปได้นะ ขึ้นไปขึ้นไปเหนือตรงนี้เลยนะ นะครับ ต้องรอดู ถ้าแท่งนี้เขาปิดได้นะ อีกกี่วิฮะ อีกเกือบนาทีฮะ แต่ถ้าปิดไม่ได้อะตรงนี้ก็จะเป็นการเนี่ย rebalance นะครับ time frame สิบห้า นาทีตรงนี้ที่เคยเป็น fair value gap ตรงนี้ก็จะกลายเป็น inversion นะ เป็นการ rebalance แล้วก็ลงต่อ เพราะว่าเขาวิ่งใหญ่เสียบเข้ามาถึงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูนะครับ เป็นการ rebalance แล้วก็ลงต่อไปได้นะ ต้องรอดูครับ วันนี้ขับเคี่ยวกันสุดๆฮะ แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ปิดเนี่ยออกมาโซนนี้เลยอะเรียบร้อยฮะ โซนนี้แน่นอนครับ ต้องปิดนะ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เป็นการเคลียร์สภาพคล่องนะ ต้องปิดออกมาเลยนะ ปิดแล้วยืนได้สองแท่งอะมาแน่ ต้องรอดูครับ ก็สำหรับเพื่อนๆในกลุ่มที่เทรดกับผมอยู่นะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะ เพราะว่าผมก็ว่างๆจะมาบอกนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็จะบอกนะ ถ้าไม่ติดธุระหรือทำอะไรอ่านปุ๊บก็จะตอบให้ได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่ม ว่าเอ้ยพวกผมในกลุ่มคุยอะไรกันก็เข้ามาได้เลยครับฟรีครับ เดี๋ยวผมจะอนุมัติให้นะครับ ก็ขอเข้ามาเลยครับ ว่าทักแชทมาอะไรเงี้ย ขอเข้ากลุ่มฟรีอะไรเงี้ยครับ บอกผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ rebalance อีกแล้วฮะ ต้องรอดูครับ ขาขึ้นยังแข็งแรงครับทางนี้ แต่ดูนะ เพื่อนๆดูนะ สามแท่งนี้ครับ ปิดเหนือ fair value gap ไม่ได้เลยนะ มีโอกาสนะเนี่ย แท่งนี้แบบปักลงมาเนี่ย มีโอกาสแต่ก็ต้องดูครับ เนี่ย เห็นไหมรอดูครับ รอดู เพราะตรงเนี้ยก็เป็น fair value gap สิบห้า นาทีไง เข้มๆตรงเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย <coughs> ต้องรอดูครับ เอ่อเอาสัก เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีแล้วกันครับ ตรงนี้นะ เวลาตรงนี้นะ ผมกลัวคลิปจะยาวเกินไงนะครับ คลิปยาวเกินเนี่ยไม่มีคนดูใน YouTube ที่ทำก็เพื่อคนดูนะครับเนี่ย <laughs> ขำๆขำๆโอเคครับ เป็นไปได้สูงว่าเขาปิดเหนือกว่า fair value gap ตัวเขาเองที่เขาลงมาเมื่อกี้นี้แล้วเขาก็ขึ้นไปนะ พยายามที่จะขึ้นไป ผมบอกแล้วว่าถ้าเขาปิดเหนือ fair value gap ตรงนี้ได้นะเห็นไหมแท่งนี้ปิดปุ๊บเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงตรงนี้เลยเห็นไหมฮะที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะ มีโอกาสเห็นไหมฮะ <coughs> คือถ้าใครแบบโอเคเข้าออเดอร์อะมันก็ไม่ได้เข้าอ่ะ เพราะว่ามันไปใช่ไหมมันเพิ่งปิดแท่งนี้แล้วแท่งนี้ไม่กลับอ่ะถึงไปยาวเลยนะฮะเนี่ยครับไปยาวเลยนะ แล้วเมื่อกี้น่ะ ถ้าออเดอร์เนี้ยมันไม่ของเรามันไม่ถึง take profit ใช่ป่ะ เรา stop loss ประมาณนี้ใช่ป่ะ อันเนี้ยเห็นไหมครับ เขาลงมาเคลียร์สภาพคล่องนะ แล้วเขาก็ไป คือถ้าถ้าเราเปิดออเดอร์ไว้แล้วมันสมมติมันเกือบถึงแล้วมันไม่ถึงแล้วเราปิดไอ้ถือไว้ไม่ปิดนะ มันลงมาเคลียร์สภาพคล่องเราไปแล้วมันถึง เนี่ย มันจะเป็นไงฮะตลาดอะเราต้องค่อยๆดู ค่อยๆเข้าใจกับมันนะ ว่าโอเค มันจะวิ่งอย่างนี้ มันจะทำท่าอย่างนี้นะ เวลาเขาวิ่งอะนะ สัปดาห์นี้กราฟไม่ดื้อนะสำหรับผมนะ เนี่ยฮะ ตรงนี้กลายเป็น inversion fair value gap ตรงนี้ก็จะทรงพลังนะ เพราะว่าถีบราคาลงไปได้ถึงสองครั้งนะ เนี่ยฮะ ขึ้นมาปุ๊บลงนี่เลยนะ แล้วครั้งนี้ก็วิ่งยึกยักยักก็รอดูฮะ มีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็นการ rebalance เป็น A inversion fair value gap แล้วก็ถีบราคากลับขึ้นไปนะ ถึงนี่อาจจะถึงนี่ครับ ถ้าถ้าผ่านตรงนี้ได้ถึงนี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มี fair value gap ไหมไม่ไม่ไม่มีนะ ก็เนี่ยต้องผ่านเนี่ยโซนเนี้ยถึงเลยนะครับ รอดูฮะ อืมเขาจะกลับมาใหม่ อ๋อ ตรงนี้มี fair value gap นะ เดี๋ยวรอดู นั่นไงครับ โอ้โอ้ <coughs> เนี่ยฮะ วิ่งกันอย่างเงี้ยฮะ roller coaster เลยเห็นไหม ลงขึ้นลงขึ้นลง อืม ลงเลยนะครับ เขาติด inversion fair value gap ตัวนี้นะ นะครับ ติดตัวนี้เลยนะ ตัวสำคัญเนี่ยนะ โอ้โห ลงครับ ลงครับ สุดยอดเลยฮะ order block นะ ติด order block ตรงนี้นะ มีอะไรไหมเอ่ย จริงแบบผมที่คิดไว้ตอนแรกนะ ถ้าเขาผ่านตรงนี้มาได้นะ ผมก็จะ buy ตรงนี้นะ ข้างล่างเนี้ย แต่ว่าไม่เอาละ วันนี้พอละนะครับ สร้าง fair value gap นะครับ ตรงนี้เป็นแท่ง imbalance เลยนะ มี fair value gap ตัวของเขาเองตรงนี้นะ จริงๆ ถ้าเทรดมาถึงจุดเนี้ย ก็ผมจะค่อยๆเคลียร์ที่ผมตีไว้อะจะได้ไม่มึนนะ เพราะเวลาเทรดมาอย่างนี้มึน เวลาดูแล้วมึน <laughs> ไม่ค่อยอยากตีอะไรไว้เยอะฮะ ตีที่แบบเราเห็นชัดเห็นไหม ผมพยายามตีสั้นหรืออะไรเงี้ย ให้มันเห็นชื่อไว้ ให้มันเห็นชื่อไว้ใช่ไหม เวลาผมดูมันถึงโซนปุ๊บ สมมติเขาวิ่งตรงนี้ปุ๊บ ผมก็จะกวาดตาไปดูทางซ้าย มีอะไรไหมอะไรเงี้ยฮะ นะครับ ด้วยความเคยชินนะ อันนี้ก็ติด order block นะ เนี่ย order block ตรงนี้นะ เป็นการ re re reprice นะครับ ตรงนี้เป็นการ reprice ของราคานะฮะ แล้วก็กลับขึ้นไป เพื่อที่จะตรงนี้ก็จะเป็น inversion fair value gap time frame หนึ่งชั่วโมงนะนะครับ ต้องรอดูครับว่าเขาจะยังไงต่อไปนะ มีโอกาสที่จึ๊กแล้วก็ลงนี่นะครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ว่าถ้าปิดเหนือกว่าตัวนี้ได้ใช่ไหมอ่ะตรงนี้มี fair value gap เขา rebalance ตรงนี้อยู่นะ เอ้ย อ่ะใช่ มี inversion fair value gap นะฮะ rebalance ยังติดอยู่นะ ติดตัวนี้อยู่ ตัวนี้สำคัญนะเดี๋ยวผมตีไว้ให้ก่อน สำคัญนะ กราฟค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวนี้เหมือนกันนะ ปิดเหนือตรงนี้ได้ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปอีกครับก็วิ่งเป็น roller coaster อย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับ โอเค ผมว่าวันนี้ผมพอแล้วนะ ไม้เดียวพอ จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ <coughs> ผมลบอันนี้ออกก่อนนะ ประมาณนี้ไหมครับ ประมาณนี้เนาะนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เป้าหมายที่ผมคิดไว้แต่เราออกมันประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ ใช่ ผมจำได้มันย่อลงมานิดนึงแล้วเราก็ออก โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามา recap ออเดอร์นี้กันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราเทรดอะไรไปนะครับก็วันนี้นะครับใน time frame day อ่ะครับจะมา recap นะทำไมถึงเทรดหน้า buy นะวันนี้นะ ก็ใน time frame day นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาวิ่งขึ้นไปนะครับ ถึงโซนราคาของ volume gap fair value gap time frame หนึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในในทางที่เขาวิ่งขึ้นไปฮะเขาได้สร้างเหมือนถ้าผมมองนะ ในมุมมองผมนะ เป็นเหมือน break away gap ครับ ขึ้นไปสร้าง fair value gap อะไรไปเต็มเลย ก็ค่อนข้างเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะ แล้วผมคิดว่า กราฟที่จะทำให้เขาอาจจะมีการ retracement กลับมาตรงนี้ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าถ้าเขา retracement กลับมาเนี่ยผมจะ buy ขึ้นไป เพราะผมคิดว่าเขาอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยเขาต้องวิ่งถึง buy side ตัวนี้นะฮะใช่ไหมนึกถึงวิ่งถึง buy side ตัวนี้นะ เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาวิ่งแรงก็อาจจะถึง fair value gap บริเวณนี้นะ ผมก็เลยโอเค buy ได้ แต่ก็ sell ได้นะวันนี้ แต่ว่าวันนี้เข้า buy ไปนะ เพราะว่าเขาเข้า bias buy ผมพอดี ถ้า sell ก็หา I off ที่มันชัดๆ หรืออะไรชัดๆ sell ลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะ time frame สี่ชั่วโมงก็จะวิ่งอยู่แบบนี้นะฮะ ก็มี fair value gap อะไรพวกนี้ทำให้ผมเห็นภาพนะ เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ time frame หนึ่งชั่วโมงก็ผมได้ตีไว้นะ fair value gap บริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ มีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูให้ดีออเดอร์เรานะฮะ จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปบอกใน time frame เล็กแล้วกันฮะ ตรงนี้ครับมันเป็น fair value gap time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะ พอเขาเข้า time frame หนึ่งชั่วโมงตรงนี้ จริงๆ ตอนออเดอร์เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาแตะตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมก็เลยเข้าขึ้นไปนะ วิ่งมาแตะ fair value gap time frame สิบห้านาทีตรงนี้ แล้วมีมี fair value gap time frame หนึ่งนาทีตรงนี้ด้วยนะฮะ นะฮะลองดูครับเนี่ยพอใน time frame หนึ่งนาทีแล้วอ่ะพอเขาวิ่งมาถึงโซนตรงนี้จะเป็น fair value gap นะ ผมจะตีให้ดู <coughs> เนี่ยนะ โซนตรงนี้จะเป็น fair value gap นะครับแต่เปิดมือไปกราฟมันกระตุกกระตุกอะไรตรงนี้นิดนึงนะ นะครับตรงนี้ก็เป็น fair value gap time frame หนึ่งนาทีนะทำให้เราเข้าออเดอร์ไปได้ที่ตรงนี้นะบริเวณนี้ผมผมเห็นเขาทำการเหมือนจะเป็นการ stop hunt ตรงนี้ขึ้นมานะก็เลยเข้าออเดอร์ไป แล้วก็ take profit ที่ประมาณนี้ครับเพราะว่าที่ปิดมือออกตรงนี้เพราะว่าเขาวิ่งไปติด inversion fair value gap ตัวนี้นะผมก็เลยปิดมือไปนะฮะก็กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเหรียญครับออเดอร์นี้นะก็เป็นประมาณนี้นะครับ การวิ่งของราคาก็จะเป็นประมาณนี้ผมว่าวันนี้เขาวิ่งขึ้นแข็งแรงนะก็เลยกล้าที่จะ buy ต่อขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ ลงมาแล้วฮะ ครับ <coughs> ตอนนี้อัดคลิปมาแล้วทั้งหมดยี่สิบหกนาทีนะเดี๋ยวว่าผมว่าวันนี้ ผมพอแล้วดีกว่านะครับก็กราฟจะวิ่งไงก็ปล่อยเขาแล้วครับเพราะว่าผม take profit ไปแล้ว <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆอ่ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าแบบโอเคครับได้ความรู้ถ้าได้ความรู้เมนว่าได้ความรู้ให้ผมหน่อยครับหรือว่าเมนว่าขอบคุณให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปผมจะได้รู้ว่าโอเค เพื่อนๆมีแบบ action กับผมแบบนี้นะเออผมจะได้ทำต่อไปนะถ้าทำไปแล้วรู้สึกมันไม่ได้เลยเลยก็คงแบบเหนื่อยๆนะในการทำแต่ว่าโอเคพอทำแบบนี้แล้ว เพื่อนๆคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจอย่างเงี้ย ผมก็จะทำต่อไปนะครับ เอ่องั้นก็วันนี้ก็คงพอเท่านี้ดีกว่าครับขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็แชร์คลิปผมไปเยอะๆนะคนจะได้เข้ามาดูเยอะๆนะครับสังคมเทรดเราจะได้ใหญ่ขึ้นนะผมจะได้มีกำลังใจสอนนะครับ ต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ผมจะทำคอร์สออกมาแล้วนะครับสำหรับสิบท่านไอ้สิบท่านแรกเนี่ยมีราคาพิเศษให้แน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่จับมือตั้งแต่แรกเลยว่าผมมองกราฟแบบไหนนะผมใช้ ไอ ซี ที ในการเทรดแบบไหนคือ คอร์ส ไอ ซี ที เนี่ยมันมีเรียนได้หลายที่ครับแต่ว่าในการที่เราจะเอามาใช้หรือการที่มุมมองของแต่ละคนอันนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ผมก็จะแชร์ประสบการณ์ของผมว่าผมใช้ ไอ ซี ที แบบไหนเทรดแบบไหนทำไมผมถึงกล้าใช้แบบนั้นแบบนี้ทำไมผมถึงใช้แค่ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ในการเทรดนะเพราะผมรู้สึกว่าผมเอามาใช้จริงอ่ะการใช้จริงอ่ะ มันคือสิ่งสำคัญนะถูกไหมการเรียนก็สำคัญแต่การเรียนแล้วเอามาใช้ได้ไหมก็คืออีกเรื่องนึงถูกไหมครับเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะบวกเลขได้เหมือนกันแต่ทำไมบางคนทำงานอย่างนึงอีกคนนึงทำงานอย่างนึงก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ไงครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ลึกรู้จริงรู้ให้มันลึกเลยอ่ะผมสอนได้นะถ้าสนใจก็เป็นการถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วกันครับเพราะว่าก็ ราคาก็ราคาเป็นมิตรครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะ <laughs> มิตรแท้ครับ มิตรแท้ โอเคครับ ไงก็ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เท่านี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ